สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้แอดจะขอพา เอฟ ซี ของเราไปทำความรู้จักเครื่องประดับอีกอันล้ำค่าอีกชิ้นหนึ่งของเจ้าคุณพระกันนะคะ เราจะเห็นว่าท่านกลัดไว้บนหน้าอกข้างซ้ายของท่าน เมื่อครั้นร่วมพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงถวาย พระพุทธมณีรัตนปฏิมากร เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ เรามาทำความรู้จักกันนะคะว่าเครื่องประดับนี้มีที่มาอย่างไร เครื่องประดับนี้เป็นเข็มกลัด เป็นเครื่องธนิมพิมพาภรณ์อันล้ำค่า เป็นเข็มกลัดงานฟาแบเช่ มีพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสุนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่นั่นแหละค่ะ ซึ่งเป็นทองคำขาวล้อมเพชรทรงรูปโล่ สิบสี่กะรัต มีลักษณะเป็นได้ทั้งจี้สร้อยห้อยพระสอ และเข็มกลัด และเป็นได้ทั้งเข็มกลัดนะคะ ขนาดยาว สามจุดเจ็ด เซนติเมตร ท่านก็สวมใส่เมื่อครั้นตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นแหละค่ะ เราจะเห็นว่าสมพระเกียรติของท่านมากเลย ก็สวยงามมากเลย ก็ได้ความรู้ หากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ